สวัสดีครับ กิจกรรม STEM ต่อไปนี้เป็นกิจกรรมเรื่องลำบากแค่ไหนกลไกช่วยได้ กิจกรรม STEM เรื่องลำบากแค่ไหนกลไกช่วยได้ เป็นการออกแบบกิจกรรม ให้คุณครูได้นำไปใช้สอนในชั้นเรียน อาจจะเป็น สอง ชั่วโมงหรือ สาม ชั่วโมง เป็นการบูรณาการระหว่างวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมเข้าด้วยกัน เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ในการแก้ปัญหา ในกิจกรรมเรื่องลำบากแค่ไหนกลไกช่วยได้นี้ เราเริ่มต้นด้วยคณิตศาสตร์ เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วน มีการนำวิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวโยงกันก็คือเรื่องของเฟือง และการผ่อนแรง การได้เปรียบเชิงกล เอามาใช้ให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้ ในการที่จะศึกษาเรื่องของอัตราส่วน จากนั้นนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเฟืองในชีวิตประจำวัน ที่นักเรียนเจอเห็นมาทุกวันทุกวันนั่นก็คือเรื่องของเกียร์ในรถยนต์นั่นเองนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับอัตราส่วนแล้ว นักเรียนจะได้เรียนรู้ต่อไปว่า อัตราทดเฟืองนั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันมาเกี่ยวข้องกับเกียร์รถยนต์ได้อย่างไรนะครับ จากนั้นให้นักเรียนได้ทำการประดิษฐ์รถของเล่นที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเป็นตัวการในการขับเคลื่อน นักเรียนจะได้มีการออกแบบโดยการเลือกเฟืองแต่ละขนาดเป็นคู่เพื่อที่จะเอามาใช้ประกอบในการขับเคลื่อนรถยนต์ของเล่นให้เคลื่อนที่ไปได้ อาจจะเป็นการแข่งขันกันให้ว่ารถของใครเคลื่อนที่ไปได้ไวกว่าเขา หรือ ออกแบบในการ เลือกใช้เฟืองเพื่อที่จะให้รถของเล่นของนักเรียนนั้นมีกำลัง เคลื่อนที่ขึ้นเนินหรือผ่านเนินที่กำหนดให้ไปได้ ขึ้นอยู่กับคุณครูจะกำหนดสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง ตามแต่ลักษณะของพื้นที่ ที่คุณครูจะสะดวกในการใช้นะครับ คราวนี้ขอเชิญคุณครูได้ไปรับชมได้เลยครับ
นักเรียน เคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ ในกิจกรรมสเต็มศึกษาเรื่อง ลำบากแค่ไหนกลไกช่วยได้นะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องลำบากแค่ไหนกลไกช่วยได้เนี่ย พูดถึงกลไกนักเรียนคงพอรู้ใช่ไหมครับว่ามันต้องเกี่ยวกับอะไรครับ เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องยนต์กลไกนะครับเพราะฉะนั้น เสียงง่ายเราจะมาเรียนเรา มาจับประเด็นที่นักเรียนใกล้ตัวนักเรียนมากที่สุด นักเรียนรู้จักรถยนต์ไหมครับ อ่ารู้จักรถจักรยานยนต์ล่ะครับ
รู้จัก
อ่า รถยนต์และรถจักรยานยนต์ มันจะวิ่งไปได้เนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างไปคิด ครึ่งวิครึ่งนาที อ่ะเชิญครับ
ต้องมีล้อค่ะ
แล้วมีอะไรอีกครับนอกจากล้อแล้ว
มีเครื่องยนต์ค่ะ
มีแม่น้ำค่ะ
มีหม้อน้ำหม้อน้ำส่วนประกอบของเครื่องยนต์นะครับ
มีแบตเตอรี่ครับ
คราวนี้นักเรียนเห็นไหมเวลารถยนต์จะวิ่งอะ เวลาเริ่มต้นออกตัวแล้วก็วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆกว่าจะมันทำกว่ามันจะทำความเร็วได้เนี่ย อะไรเป็นตัวทำให้มัน วิ่งไปได้จากช้าไปเร็วได้ อ่ามีใครจะตอบครับยกมือครับ
มีเฟืองค่ะ
เฟืองเฟืองนี่คืออะไร
เป็นที่เป็นมีหลายๆแฉกเอ่อเป็นกลมๆมาค่ะ
ครับมันอยู่ตรงไหนในรถยนต์
น่าจะอยู่แถวๆล้อ
อยู่แถวล้อนะครับอ่า มีเฟือง แล้วนักเรียนเคยเห็นไหมในเวลาเวลาที่เขา ขับเวลานั่งรถเมล์เขาขับรถเมล์เขามีอะไรคนขับก็ต้องมีอะไรตรงเนี้ย ขยับตรงเนี้ย เกียร์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่อง เกียร์รถนะครับ นะ คราวนี้เกียร์รถทั่วไปนักเรียนรู้จักเนี่ยมันมีกี่เกียร์
ค่ะ
ห้า
สามสิบสองห้าเกียร์ ถ้ามันมีห้าเกียร์มีเกียร์อะไรบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว แล้วผมรู้จักเกียร์ต่ำเกียร์สูงไหม
ไม่ค่ะ
เออว่าไงเกียร์ต่ำเกียร์สูงว่าเป็นยังไง
ก็เหมือนจักรยาน
อ่ะจักรยานเป็นไง
ก็ขึ้นเหมือนขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนต้องใช้แรงมากใช้แรงน้อย
อ่าใช้แรงมากเราใช้เกียร์อะไร
เกียร์ต่ำ
อ่า เกียร์ต่ำแล้วเกียร์สูงล่ะใช้แรงมากใช้น้อย
น่าจะใช้แรงน้อยค่ะ
เกียร์สูงใช้แรงน้อยนะทำไมต้องใช้เกียร์สูงมันแรงน้อยแล้วทำไมต้องเป็นเกียร์สูง เราต้องการอะไร
ต้องการ ความเร็ว
ต้องการความเร็วนะรถวิ่งเร็วมากๆนะครับเพราะฉะนั้น เราจะให้แจกใบความรู้นะครับให้นักเรียนได้ศึกษาว่า เรื่องเฟืองเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ดูซิว่ามันเป็นยังไง นะให้เวลาหนึ่งนาที ในการศึกษาเรื่องเฟืองน่ารู้ใบความรู้เฟืองน่ารู้ นะครับจะเห็นว่า เฟือง น่ารู้ที่นักเรียนศึกษาไปเนี่ย ไปเป็นลักษณะของเฟืองอย่างง่าย นักเรียนศึกษาเฟืองอย่างง่ายนะมีกี่ตัวครับมีกี่อัน สองอันนะครับก็คือ ที่ในรูปจะมีอัน อันเล็กกับอันใหญ่ เขาจะเขียนว่า เฟืองขับกับเฟืองตามนะครับนะเหมือนกับลักษณะนี้ จะต้องมีสองอันเฟืองพื้นฐานเลยนะครับจะต้องมีสองอัน มาสบกัน ฟันต่อฟันต้องมาสบกัน นะครับ นะคราวนี้เมื่อเฟืองหนึ่งหมุนหมุนไปอีกเฟืองหนึ่งก็จะ หมุนตามนะครับ เฟืองที่มันหมุนเริ่มต้นที่หมุนเฟืองแรกเราเรียกว่าเฟือง ขับนะครับเฟืองขับ เฟืองที่มัน ก็สบกับเฟืองขับมันก็จะหมุนตามกับเฟืองขับไม่ว่าเฟืองขับจะหมุนไปอย่างไรเฟืองตาเฟืองอีกตันก็จะหมุนตามเฟืองขับเฟืองอีกอันเราเราจึงเรียกว่าเฟืองตามนะครับมีสองอย่างให้เราหาในในบันทึกการทดลองก็คือ หนึ่ง เอาจำนวนฟันของเฟืองตามตั้งหารด้วย จำนวนฟันของเฟืองขับ กับอีกอันหนึ่งคือจำนวนรอบของเฟืองขับตั้งหารด้วยจำนวนรอบของเฟือง ตาม นะครับ แล้วทำ ทำ สักสามคู่ก็ได้สามสี่คู่ก็ได้แล้วก็บันทึกผลลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้อมูลมา แชร์ร่วมกันนะครับ นะเข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจเราจะลงมือทำกันแล้วนะครับ นะครับจากผลการทดลอง ของนักเรียน ในการหาอัตราทดเฟืองเราจะเห็นได้ว่าผลการทดลองที่นักเรียนได้ จะมีอัตราทดเฟืองอยู่สามกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งคืออัตราทดเฟืองที่มากกว่าหนึ่งอีกอันหนึ่งก็คืออัตราทดเฟืองเท่ากับหนึ่งและอัตราทดเฟืองที่น้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นจากผลการทดลองของนักเรียน จะพบว่าอัตราทดเฟืองมีค่าเท่ากับจำนวนฟันของเฟืองตามหารด้วยจำนวนฟันของเฟืองขับหรือจำนวนรอบของเฟืองขับหารด้วยจำนวนรอบของเฟืองตามนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้ผลการทดลองทั้งสามกลุ่มนี้ออกมาถ้าการทดลองของนักเรียนไม่ครบสามกลุ่มคุณครูควรให้นักเรียนทดลองเพิ่มเติมให้ได้ผลการทดลองอัตราทดเฟืองที่มากกว่าหนึ่งเท่ากับหนึ่งและก็น้อยกว่าหนึ่ง เพื่อจะเข้าสู่อัตราทดเฟืองต่อไปว่าอัตราทดเฟืองมันมีผลอย่างไรกับเกียร์ของรถยนต์นะครับ ถ้าเรามาพิจารณาดูอัตราทดเกียร์ของในรถยนต์รถปิกอัพในเกียร์หนึ่งอัตราทดเฟืองอยู่ที่สี่กว่าเกียร์สอง สองกว่าเกียร์สาม หนึ่งกว่าและเกียร์สี่ หนึ่ง ส่วนเกียร์ห้าน้อยกว่าหนึ่งในรถเก๋งจะได้ว่าอัตราทดเฟืองเกียร์หนึ่ง สามกว่าเกียร์สอง สองกว่าเกียร์สาม หนึ่งกว่าเกียร์สี่ หนึ่งกว่าเกียร์ห้า น้อยกว่าหนึ่งถ้าเรามาดู ลักษณะการทำงานของเกียร์ในเกียร์หนึ่งในเกียร์ที่ต้องการกำลังเยอะๆจะเห็นได้ว่าเฟืองขับที่เป็นสีแดงส่วนเฟืองตามที่เป็นสีฟ้าๆในเกียร์หนึ่งนี่เฟืองขับจะมีขนาดเล็กมีจำนวนฟันน้อยกว่า เฟืองตามที่มีขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นอัตราทดเฟืองเกียร์หนึ่ง จึงมีอัตราทดเฟืองที่มาก พอเกียร์สองเฟืองขับจะใหญ่ขึ้นเฟืองตามจะเล็กลงจำนวนฟันของเฟืองขับอัตราส่วนของ จำนวนฟันเฟืองขับ กับจำนวนฟันของเฟืองตามจะลดลง เกียร์สามจำนวนฟันของเฟืองขับจะมากขึ้นจำนวนฟันของเฟืองตามก็จะลดน้อยลงโดยเฉพาะเกียร์ห้าจะเห็นได้ว่าจำนวนฟันของเฟืองขับเยอะมากจำนวนฟันของเฟืองตามน้อยกว่าฟันของเฟืองขับช่วงนี้จะเห็นได้ว่าถ้าเครื่องยนต์หมุนเฟืองขับไปหนึ่งรอบแต่เฟืองตามที่ไปหมุนต่อไปยังล้อรถยนต์จะหมุนไปได้มากกว่าหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นรถยนต์จึง วิ่งได้เร็วขึ้นในเกียร์ที่สูงๆต่อไปคุณครูจะได้ดูว่านักเรียนจะทำกิจกรรมการประดิษฐ์รถของเล่นอย่างไร ลองไปดูกิจกรรมที่นักเรียนทำกันเลยครับ นะครับทุกกลุ่มทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจะทำเสร็จแล้วเราต้องมาทำการนำเสนอว่าแนวคิดของเราว่า เราเลือก ใช้ เฟืองขับ มีจำนวนฟันกี่ซี่เฟืองตามจำนวนฟันกี่ซี่แล้วได้อัตราทดเท่าไหร่ แล้วเรามีเหตุผล ช่วยสนับสนุนอย่างไรว่าเรา จึงใช้อัตราทดเท่านี้ นะครับว่าอัตราทดเนี่ยของเรามันต้องวิ่ง เร็วแน่ๆเร็วกว่าเขาแน่ๆ เนื่องมาจากอะไรบ้างที่เราคิดว่ามันจะเป็นจากอะไรบ้างจากที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับเอากลุ่มไหนจะนำเสนอก่อนเชิญเลยครับเราจะค่อยๆทยอยมาครับเชิญเลยครับข้างหน้านี่เลย
กลุ่มพวกเราใช้เฟืองแบบ สามสิบ ซี่กับ สามสิบ ซี่นะครับ โดยเฟืองขับจะมีทั้งหมด สามสิบ ซี่ แล้วก็เฟืองตามมี สามสิบ ซี่ครับ
อัตราทดเฟืองเท่าไหร่
อัตราทดเฟืองของกลุ่มเรา เท่ากับหนึ่งครับ
อ่าแล้วรถวิ่งไงวางวางรถวิ่งไงนะ
วางรถวิ่งอย่างนี้ครับ
อ่าวางระวางบนโต๊ะ โอเคอ่ะกลุ่มต่อไปครับ
กลุ่มเรานะคะ ใช้เป็นเฟืองขับมีสี่สิบซี่ แล้วก็เฟืองตามมี เท่าไหร่ยี่สิบซี่ค่ะ ก็มีอัตราทดอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ
ทำไมทำไมถึงว่ามันต้องไวกว่าเขา
ก็พออัตราทดเป็น ศูนย์จุดห้า คือน้อยกว่าหนึ่งทำให้ตัว เฟืองตามจะหมุนจำได้จำนวนรอบที่มากขึ้นค่ะ ก็น่าคิดว่าน่าจะเร็ว
อ๋อ อ่าน่าจะเร็วกว่านะโอเค เอาวางที่วางที่จะวางวิ่งยังไงรถวิ่งยังไง
อันนี้ค่ะ
อ่าวางอย่างนี้นะ โอเคทั้งหมดเสร็จแล้วนะเราได้ลองดีไซน์แล้วแต่ละคนก็มีทั้งอะไรน้อยหนึ่งเท่ากับหนึ่งอัตราทดหนึ่งอัตราทดน้อยกว่าหนึ่งแล้วก็อัตราทดมากกว่าหนึ่งนะครับอัตราทดเกียร์เราจะมาทดสอบกันว่า มากอัตราทดที่เราออกแบบไว้แต่ละคนนะว่าน้อยกว่าหนึ่งเท่ากับหนึ่งและมากกว่าหนึ่ง คันไหนจะวิ่ง เร็วที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันยังมาลอง สาม สองหนึ่งไป นะเมื่อกี้เราแข่งกันแล้ว สี่คันมีคันไหนเข้าเข้าเข้าช้าเพื่อน คันไหนเข้าช้าเพื่อน อ่ะเข้าช้า อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะอัตราทดเท่าไหร่
หนึ่งครับ
หนึ่งนะอัตราทดหนึ่งคิดว่าทำไมเข้าช้า
อืม คือมันไม่ไปเลยฮะ
มันไม่ค่อยไปใช่ไหม
มันไม่ไปเลย
ไม่ไปใช่ไหมเนี่ย นะพอไปไม่ไปนะอ้าว แล้วเมื่อกี้ อันดับรองโลไหนเราเราเรา เอาโหลนี่คืออะไร เหมือนกันเหมือนกันนะถ้าถ้าดูนะนักเรียนดูนะอัตราทดหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกัน นะอัตราอัตราทดเฟืองอัตราทดเฟืองคือหนึ่ง นะเหมือนกันเพราะนั้นจะไปเริ่มต้นเป็นไงตอนเริ่มต้นออกไปมันไม่ค่อยวิ่งใช่ไหม
มันไม่วิ่งเลยครับ
ไม่วิ่งทั้งทั้งที่สตาร์ทเครื่องแล้วใช่ไหม
ใช่
พอวางปั๊บหยุดเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ่าไม่วิ่งนะครับอ่า เข้าอันนี้เข้าอะไร แซงทางทางทีหลังใช่ไหม คนสุดท้ายแล้วเข้าที่หนึ่ง อันนี้เข้าที่หนึ่งนะ ที่หนึ่ง ออกปั๊บพอออกปั๊บวิ่งฉิวเลยใช่ไหมวิ่งฉิวเลยนะครับ เห็นได้ว่า มันมีที่เข้าเส้นชัยได้ดีก็คือ อัตราทด ห้ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่นักเรียนดูอัตราทด ห้า มีกำลังมากใช่ไหมเริ่มต้นพอปล่อยปั๊บเป็นไงวิ่งไหม วิ่งฉิวเลยนะครับรถแสดงว่ารถ ก่อนเริ่มต้น ต้องการใช้ กำลังมาก กำลังมาก รถยิ่งมีกำลังม้ามากกำลังมากอัตราทดเฟืองก็จะเป็นไง ยิ่งมากนั่นเองนะครับเหมือนรถปิกอัพที่เราดูข้อมูลรถปิกอัพอัตราทดเฟืองถึงสี่กว่าๆใช่ไหม นะมันต้องใช้กำลังมากในการ โอเคนะครับคราวนี้คงเข้าใจว่า อัตราทดก็คือการหาคณิตศาสตร์การหาการการหาอัตราส่วนนะครับคณิตศาสตร์แล้วก็มาประยุกต์เข้ากับวิทยาศาสตร์คืออัตราทด เฟืองนะครับเฟืองก็คือกลไกทางวิทยาศาสตร์ทางวิศวกรรมเทคโนโลยีเราลองประดิษฐ์รถแล้วเราก็มาเรียนรู้เรื่องของ เรื่องเกียร์เรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องอัตราการได้เปรียบเชิงกลการทดเฟืองกำลังนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า เราจะมาเอาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและหลักการทางแก้ปัญหาทาง engineer จะเห็นได้ว่าการแก้ปัญหาเราเป็นไงครับบางทีเป็นไงตอนแรกไปใช้ใช้ทดมากวิ่งวิ่งไหมไปไม่ไปใช่ไหมไม่ไปก็ต้องมีการปรับแต่งปรับแก้นะครับนะในการใช้เฟืองใช้ล้อใช้อะไรบางทีบอกบางทีเราใช้อะไรนะเมื่อกี้ตอนแรกใช้สายยางแล้วเป็นไงวิ่งช้าไหม บางคันสายยางวิ่งช้าก็เลยถอดยางออกมา ทำให้มันเนื่องจากพรมมันมีแรงเสียดทานเยอะพอถอดปั๊บมันก็แรงเสียดทานลดน้อยก็ทำให้วิ่งได้ดีขึ้นใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าแรงเสียดทานระหว่างรถกับล้อเนี่ยไม่มากก็ทำให้ แรงต้านการหน่วงการเคลื่อนที่ของมันได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นตอนนี้เราก็คงจะ นักเรียนคงได้เรียนรู้อะไรไปบ้างแล้วเป็นไงประกอบตอนแรกมีปัญหาไหม มีนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องใช้การแก้ปัญหาใช้หลักการกระบวนการทางวิศวะมาใช้ในการแก้ปัญหานี่เอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ
นักเรียน เคารพ
สวัสดีจ้ะ เป็นยังไงครับคุณครู หลังจากชมกิจกรรมเรื่องลำบากแค่ไหนกลไกช่วยได้ไปแล้ว คุณครูจะเห็นได้ว่า ทางทีมงาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เราได้พยายามออกแบบกิจกรรมเพื่อให้คุณครูได้ นำไปเป็นแบบอย่างในการใช้จัดกิจกรรมในชั้นเรียนของคุณครู จากกิจกรรมนี้คุณครูอาจจะนำไปใช้ในการออกแบบเป็นกิจกรรมเพิ่มเติมหรือต่อยอด ของคุณครูได้เองในชั้นเรียนได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องจัดกิจกรรมเหมือนของเรานะครับ คุณครูอาจจะให้นักเรียนได้ ต่อยอดออกไปโดยการออกแบบตัวถังรถของนักเรียนเองได้เอง จากวัสดุ ที่หาได้ในท้องถิ่น หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ตัวอย่างกิจกรรม นี้จะเป็นประโยชน์ สำหรับคุณครูต่อไปนะครับ สวัสดีครับ